จ้าเฮ้สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเกม Anime Vanguard นะครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับขอโทษทีที่หายไปนานนะตอนแรกว่าจะทำลงเร็วกว่านี้แหละนะครับแต่ว่ามันติด final นะครับผมมันส่งแบบ week สุดท้ายพอดีนะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้จบแล้วแล้วกันนะครับก็วันนี้จะพามา AFK ตัวของ Legend Stage ไม่ใช่ Legend Stage ดิต้องเรียกว่าเป็น Boo Portal นะครับมันก็คือ AFK ในด่าน Legend Stage ด่านใหม่นั่นเองนะครับด่านนี้เนาะก็ผมทำเป็นเวอร์ชันที่สามารถ AFK ไอตัว Portal ได้แล้วเนาะก็ก็นะครับผมหน้าตา loadout จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตัวแรกซงจินอูนะครับแน่นอนโคตรพ่อโคตรแม่ meta นะครับตัวนี้นี่ตัวนี้นะครับโคตรพ่อโคตรแม่ meta นะครับใครยังไม่มีก็ไปรีบทำซะนะครับไม่ต้องรีบก็ได้แต่ว่าไปทำมาซะนะครับเพราะว่าตัวมันอยู่ถาวรนะครับไอตัวตัวเนี้ยเนาะแล้วก็มัน immune to status ทุกอย่างนะครับมันเป็นธาตุ unknown มั้งผมไม่แน่ใจมันเลย immune นะครับก็เป็น ดี พี เอส หลักนะครับตัวเดียวนั่นแหละเนาะตัวนี้นะครับซงจินอูตัวที่สองนะครับอ่าลูกพี่ผมคนเดิมนะครับเลนเซอร์นั่นเองนะเอามาอ่ารับเจอร์นะครับเอามาตัดเลือดถาวรนั่นเองนะครับตัวที่สามครับเอมิลี่เอามา slow เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวที่สี่กับตัวที่ห้าจะเป็นทาคาโรดะกับสปีดวากอนนะครับเอามาฟาร์มเงินเนาะอ่าใน macro นี้นะครับทั้งสองทั้ง Tiny task แล้วก็ Monarch ไม่ Monarch Mumu นะครับทุกอย่างเป็นอ่า buff golden ไม่ใช่ golden fortune fortune หมดเลยนะครับผมใครที่ไม่มีก็ไปหามานะครับเอาจริงมันหาค่อนข้างง่ายนะครับเกมนี้มันไม่เหมือนอ่า Anime Adventure นะครับที่เกมแม่งตายไปแล้วตอนนี้ช่างมันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวทุดตัวสุดท้ายนะครับเป็นฮารุการินนะครับผมฮารุคารินเออตัวนี้แหละนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามัน setup ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่าแค่แบบไม่ไม่มี Monarch แล้วกันนะครับเพราะว่าทั้งสองอันเนี่ยมันจุดเดียวกันเลยนะครับเปลี่ยนแค่ช่องแรกเป็น Monarch นั่นเองครับอ๋อแล้วก็ตัวละคร Monarch ที่ใช้ได้นะครับต้องเป็นตัวละครที่ immune status ไอพวก stun นะครับแบบว่าไอพวกตัวละคร Energy Drain อ่ะอันนี้เรียนใหม่ครับมันต้อง immune นะครับถ้าเกิดมันไม่ immune มันเป็น Monarch ก็ตามมันวางไปมันก็เป็นขี้อยู่ดีนะครับ damage เลยศูนย์เนาะก็ตัวที่ใช้ได้ก็ไอพวกซงเจนอูนี่แหละนะครับซงเจนอูผู้อ่ะผมไม่แน่ใจเขาแก้หรือยังครับไอไอไอเซนอะไรพวกเนี้ยเนี่ย immune to all status เนี่ยผมไม่แน่ใจเขาแก้หรือยังเพราะว่าตอนผมไปลองรอบก่อนอ่ะมันก็ยังติด debuff อยู่นะครับเนี่ยไอพวกเซเบอร์เนี่ยใช้ได้นะครับอ่ากิลกาเมสอะไรพวกนี้นี่เวอร์จิลนะครับใครมี Monarch เอามาใช้เลยนะครับโคตรเก่งนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเวอร์จิลธรรมดามันจะไหวหรือเปล่านะครับไอ macro เนี่ยเนาะอ่าแบบที่ไม่มี Monarch อ่ะเป็นเวอร์ชันไม่ไม่มี Monarch นะครับเอาไปลองกันดูได้นะครับผมยังไม่ได้ลองให้นะครับก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่าว่ามัน setup ยังไงเนาะ let's go bro อ๋อแล้วก็เป็น Windows Mode นะครับผมกด เอฟ สิบเอ็ด ไปทีหนึ่งนะครับเป็น Windows Mode เนาะให้มันเป็นแถบขาวๆขึ้นมาอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเจอกันในเกมเลยดีกว่าเข้าเกมปล่อยแพ้รอบหนึ่งนะครับอ่านะครับพอเข้าเกมมาแล้วก็กดเริ่มให้มันมอนไปชนบ้านเนาะแล้วก็ก่อนมอนชนบ้านเราก็นี่นะครับจุดเกิดมอนจะอยู่ฝั่งนี้นะครับให้เราวิ่งไปตรงฐานเราเลยนะครับ มันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ เราวิ่งมานะครับเราก็หาจุดนะครับนี่เราจะเดินมาจนเกือบถึงตรงนี้นะครับขอบตรงนี้อ่ะประมาณนี้นะครับให้มันอยู่ประมาณนี้เนาะ ตรงกลางสะพานนะครับใกล้ๆขอบอ่าฐานเรานะครับแล้วก็ ให้เราเล็งนี่นะครับข้อที่สองเนาะข้อแรกข้อแรกของเลือดฐานเรานะครับให้มันเล็งกับเห็ดดอกนี้นะครับนี่ อ่ะประมาณนี้นะครับ perfect เลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวรอมอนชนบ้านนะครับแล้วก็มาเจอกันตอน macro เลยแล้วกันนะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวพอมอนชนบ้านนะมันจะมีอีกนิดนึงนะครับตอนที่ทำ macro เนาะ อ่านะครับพอเราแพ้ไปเรียบร้อยนะครับเราก็ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มานะครับไอหน้าต่างอย่างนี้เนาะก็ผมลืมบอกไปนะครับตอนที่เราเล่นเนาะมันจะสุ่มเลือก buff อ่า Legend Stage ใช่ปะ ถ้าเกิดเราได้ buff สีม่วงอันนี้นะครับเราจะแพ้นะครับด่านนั้นอ่ะ มันจะปิดมอนไม่ทันนะครับตรงนี้เนาะเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วรอบนึงแต่แม่งแพ้นะครับเพราะว่าได้ ได้ไอ้ buff ส้นตีนนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูรอบนี้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับก็ พอแพ้นะครับนี่มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มาใช่ไหมเราก็ปิดไปรอบหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ กดเปิดไฟล์ macro อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนาะ พอเปิดเสร็จปุ๊บแล้วก็นี่นะครับปุ่ม playback คุณผู้ชมตั้งเป็นปุ่มอะไรก็กดปุ่มนั้นนะครับ แต่ผมจะกดตรงนี้เอาเองแล้วกันนะครับง่ายดีเนาะ ก็กดตรงนี้ทีนึงนะครับถ้าเกิดใครกดแบบผมนะครับอย่าลืมคลิกตรงหน้าจอในเกมทีนึงเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่คลิกเปิดตรงนี้นะครับนี่ โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งให้ดูนะครับว่ามันไอสัตว์แม่งตรงกลางเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกข้างๆแล้วกันเนาะเออจริงๆมันต้องเลือกอันกลางนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอันกลางเดี๋ยวแม่งต้องอันนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งผมให้ท่านผู้ชมดูอย่างนี้แล้วกัน แล้วกันนะครับ ลิ้นพันมาแล้วขอโทษที แม่ง อ่านะครับผมตอนนี้ใกล้จบแล้วมันตีตัวนี้ตัวสุดท้ายปุ๊บมันก็จะจบนะครับ แล้วก็ลุ้นว่า portal มันจะเกิดให้หรือเปล่านะครับไม่เกิดนะครับไอ้เฮียสองเปอร์เซ็นต์ดวงโคตรขี้เลยนะครับ มันก็จะวนอย่างนี้ไปนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมตัดให้ดูตอนที่มันรับของทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ มันจะกดปิดไอ้เหี้ยนั่น แล้วก็จะวนลูปนะครับ ไม่ต้องตัดก็ได้มั้งเออเดี๋ยวไปดูต่อใน Mumu กันเลยดีกว่าครับผมสำหรับ Mumu เนาะอ่านะครับผมก็เหมือนทุกครั้งที่เราเข้า Mumu กันมาเลยครับผม setting นะ มาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้แรมก็แล้วแต่ของแต่ละคนนะครับ ผมปรับเยอะหน่อยเพราะตอนอัดแม่ง ตอนอัดมาโครแล้วมันอยู่ในโปรแกรม cache นะครับ ก็เลยต้องตั้งเยอะไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตั้งให้เหมือนผมทุกอันนะครับ หนึ่งสองแปดศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ตรง display เนาะตั้งให้เหมือนผมทุกอย่างนะครับ แล้วก็โมเดล Samsung Galaxy เอส สิบ นะครับ ตั้งเผื่อไว้ก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่าครับผม setup เอาจริงก็เหมือนไอ้ Tiny Task เมื่อกี้เลยนะครับ จุดเดียวกันเป๊ะ หันหน้าเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ อ่านะครับ เข้าเกมมาก็กดเริ่มไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็มายืนตรงจุดนี้นะครับ นี่เนาะจุดเดียวกันนั่นแหละ จุดเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็หันไอตัวขีดนะครับ ขีดแรกนะครับ ให้ตรงกับเห็ดสีม่วงอันนี้นะครับ นี่เนาะแล้วก็ใช้ mark นี้ช่วยด้วยก็ได้นะครับ ผม mark ไว้ให้ด้วยเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้า mark ตัวนี้มันตรงๆแล้วก็ช่างแม่งเห็ดนะครับ แล้วก็รอแพ้นะครับ เดี๋ยวพอรอแพ้เดี๋ยวผมจะมาทิ้งมาโครให้ดูกันนะครับผม โอเค รอสักครู่นะครับ อ่านะครับ พอเราแพ้นะครับ ผมลืมบอกไปเลยเนาะว่า buff ที่มันใช้ไม่ได้ก็คือ buff สีม่วงอันนี้นะครับ Trains Tries buff เฮียอะไรก็แล้วแต่ครับ ผมอ่านชื่อไม่ไม่ถูกสักทีนะครับ ไอ้ buff นี้นะครับสีม่วงเนาะ เวลามอนตายมันจะแยกร่างออกมาครับ ไอ้ buff นี้แหละ มันจะทำให้เราไม่ผ่าน Legend Stage ด่านนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำใจซะนะครับ ถ้าคุณเลือกสุ่มใน buff นั้นเนาะ มันจะผมจะเลือก buff ตรงกลางนะครับ เวลาที่เรา AFK นะครับ ก็พอแพ้นะครับ เขาเลือกทันทีพอแพ้นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มาใช่ปะให้เราปิดไปนะครับ พอปิดเสร็จปุ๊บ เราก็เล่นมาโครได้เลยนะครับนะถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ Monarch ก็อันนี้นะครับ ใครที่ใช้ Monarch ก็อันนี้นะครับ ก็ผมจะให้ดูแค่ไม่ใช้ Monarch แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนแค่ตัวแรกเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทิ้งให้ดูนะครับ ว่ามันทำงานอย่างไรนะครับผม
Oh my god, bro.
อ่านะครับผมจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการ AFK boo Portal นะครับ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ AFK จนเจอประตูบู แล้วมาอันนี้ให้ดูนะครับ เพราะแม่งกว่าจะเจอมันโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ อะทุกคนแม่งนานเหี้ยๆเลยนะครับ จริงๆเมื่อคืนอะผมทำทิ้งไปแล้วนะ แต่ว่าผมไปทำในด่าน story แล้วผมไม่รู้ว่าตอนกดบูประทบไอประตูบูอะแม่งจะพา warp มาในด่าน Legend Stage แบบนี้นะครับ ใครที่ทำอ่า AFK เองก็มาทำในนี้นะครับ เพราะว่าไปทำในด่าน story อะแม่งพอมันพา warp ปุ๊บมุมกล้องเราจะเปลี่ยนนะครับ มันจะมั่วตัวหมดเลยทีนี้เนาะขอบคุณที่รับชมจนจบอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นมาโครอะไรก็รอหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดือนหน้าผมต้องไปทำธุระนะครับ ไม่ได้อยู่ไอ้นี่เนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณซ้ำประมาณสิบห้ารอบต่อคลิปนะครับผม เอาเป็นว่าไปแล้วครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบายจุ๊มมัว